อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาพบกับผม HukBall อีกเช่นเคย วันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม หรือเช้าตรู่วันที่ สี่ เวลาตีสองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมรองจ่าฝูงในขณะนี้ เปิดบ้านเจอกับทีมเวสต์แฮม โดยอัปเดตอันดับปัจจุบันของแมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตาราง ตามหลังอาร์เซนอลอยู่แค่ สอง คะแนนเท่านั้น ลงเล่น สามสิบสอง ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ถึง แปดสิบสี่ ประตู เสียไปแค่ สามสิบ ประตู ส่วนทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง ลงเล่น สามสิบสาม ชนะได้แค่ เก้า เกมเท่านั้น เสมอ เจ็ด แพ้ไปถึง สิบเจ็ด เกมเลยฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีมี สามสิบเจ็ด แต้ม โดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอย่างนอตติงแฮมแค่ สี่ แต้มเท่านั้น ส่วนผลงานล่าสุดของแมนซิตี้เกมก่อนหน้านั้น ยี่สิบหก เมษายน แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มปืนใหญ่อาร์เซนอลไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง เท่ากับว่า สาม เกมหลังสุดแมนซิตี้ชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วิเคราะห์เกมของวันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปการพบกันของผู้จัดการทีมเป๊ปกับเดวิดก็เป็นทางด้านของเป๊ปที่กลยุทธ์ดีกว่า และวันนี้เป็นเกมสำคัญที่แมนซิตี้ต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้ เพื่อที่จะสามารถแซงปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้แมนซิตี้คงต้องการทำประตูให้ได้เร็วที่สุดเพื่อสร้างความได้เปรียบและสามารถเล่นได้ง่ายในช่วงเวลาที่เหลือ แต่ลึกๆวันนี้ผมคิดว่าน่าจะชนะขาดเกิน สอง ประตูแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ
แอท เอส เอ็ม สองแปดเก้า เว็บตรงของยูฟ่าเบทนะครับ